คุณเห็นแต่ปัญหาเฉยๆ ตัวคุณก็เลยมีปัญหา เขาเลยชอบมีคำที่บอกว่า หญ้า ข้างบ้านมักเขียวกว่าหญ้าบ้านเราเสมอ แต่ในความเป็นจริงแล้ว การใช้ชีวิตการดำเนินชีวิต คุณลองเลือกซิว่าคุณจะตายที่ไหน ถ้าคุณเลือกว่าที่ประเทศไทยยังไงฉันก็จะตายที่นี่ ก็อยู่ที่นี่ซะ แล้วหัวเด็ดตีนขาด ก็จะอยู่ที่นี่แล้วก็ร่ำรวยให้ได้ กลับถ้าคุณเลือกว่าเปลี่ยนสถานที่แล้วจะมีเงินเยอะ เขาได้เคยเขาเขาได้พิมพ์มานะ บอกว่าคิดว่าจะไปทำงานเพื่อมีเงินแล้วก็มาตกแต่งบ้านให้มันดี เพราะเราคิดว่าต้องไปเอาเงินตรงนั้น เพื่อมาทำให้บ้านมันดีขึ้น แต่ถ้าเราเลือกว่า อยู่ตรงนี้แล้วจะหาเงินเพื่อจัดการทุกอย่างหรือซื้อบ้านใหม่ได้เลยล่ะ เราแค่ไม่เคยรู้ไม่เคยเลือกต่างหาก เราก็เลยเชื่อว่ามันต้องไป ต้องไปเอาเงินที่อื่น เอาเงินที่อื่น แต่คุณรู้ไหมว่า เมื่อต่อให้คุณไปที่อเมริกา ต่อให้คุณไปที่เคนยา ต่อให้คุณไปที่สิงคโปร์ ประเทศไทย เหนือ ใต้ มันไม่เกี่ยวกับสถานที่ ตอนนี้ถ้าคุณมองในเรื่องของเงิน เงินมันแค่ย้ายที่อยู่ มันไม่ได้ย้ายประเทศ เงินมันย้ายที่อยู่ ย้ายที่อยู่ตรงไหนอะ จากโลกแห่งความเป็นจริง มาเป็นโลกออนไลน์ และถ้าวันนี้คุณยังไม่ย้ายที่อยู่ แต่คุณย้ายสถานที่ มันก็ไม่ต่างกัน เพราะคุณยังอยู่ในโลกนี้อยู่ คุณยังทำแบบเดิมอยู่ คุณยังไปที่อื่นเพื่อไปทำงาน เอาอยู่ไทยก็ทำงาน อยู่ที่อื่นก็ทำงาน อ่ะแล้วถ้าคุณอยู่ไทยแล้วคุณขายของออนไลน์ล่ะ กับอยู่อเมริกาแล้วขายของออนไลน์ล่ะ ประเด็นมันคือตรงนี้ครับ ต่อให้คุณเปลี่ยนสถานที่กี่ที่ก็ตาม แต่คุณยังทำแบบเดิมในสิ่งที่คุณเคยทำ คุณจะไม่มีชีวิตใหม่ คุณจะไม่มีรายได้ใหม่ แน่นอนครับ คุณอาจจะคิดว่าไม่รายได้ใหม่อะไรกูเต อยู่ประเทศไทยรายได้ สองหมื่น สามหมื่น เต็มที่ ห้าหมื่น อยู่อเมริกาเดือนนึงต้องแสนสองแสนแล้ว ต่างกันครับ เพราะคุณยังทำงานเหมือนเดิมครับ ข้าวจานนึงก็แพงเหมือนเดิมครับ ทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมครับ ต่อให้คุณได้รายได้เยอะขึ้นก็ตามครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือตัวเราครับต้องเปลี่ยนครับ คุณย้ายสถานที่เพื่อไปทำงาน เหมือนเดิม มันต่างอะไรกับที่คุณลาออกจากที่นี่แล้วไปสมัครงานใหม่ คุณไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย คุณไม่ได้พัฒนาตัวเอง คุณไม่ได้พัฒนาจิตวิญญาณ คุณไม่ได้ก้าวกระโดดเลย ประเด็นที่ผมกำลังจะบอกคือ ต่อให้คุณพยายามจะเปลี่ยนไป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 อยู่อเมริกาไปอยู่เมืองนอกเลย ในเรื่องของงานนะ แล้วเงินเรื่องของเงินนะ คุณก็ยังคงต้องเหนื่อยเหมือนเดิมครับ และสุดท้ายเมื่อตอนแก่คุณจะแก่และตายที่ไหน ถ้าคุณบอกว่าประเทศไทย ยังไงแสดงว่าคุณต้องกลับมา ยังไงแสดงว่าคุณต้องแก่และคุณต้องตายครับ คุณหนีไม่พ้น มันมีคนที่หัวเด็ดตีนขาดเลือกที่จะอยู่ที่นี่และทำตัวเองให้ร่ำรวยเจริญขึ้นได้ มันมีแน่นอนครับ แล้วมันก็มีคนที่ไม่เชื่อแล้วก็ไปครับ แล้วจุดจบ คุณก็จะเห็นครับว่าเขาก็ต้องกลับมาอยู่ดี เขาก็ยังกังวลเรื่องเงินอยู่ดี เขาก็ยังเจออะไรทุกอย่างเหมือนเดิมอยู่ดี แต่ประเด็นที่เป็นคำถามเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวเลย มันเกี่ยวกับว่าเขาจะเลือกที่จะเปลี่ยนในสิ่งที่เขาทำอยู่หรือเปล่า สิ่งที่เขายังคงทำอยู่ยังทำแบบย้อนกลับหรือทำแบบอดีตที่เขาเคยเห็น ผมบอกกับเขาว่าคุณเคยไปอเมริกาแล้วใช่หรือไม่ ถ้าใช่คุณได้เห็นจุดจบแล้วคนที่ไปอเมริกาแล้วกลับมาที่ไทย เขาอาจจะมีเงินมีอะไรแต่สุดท้าย มันก็มีเพื่อที่จะมาทำอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะมาใช้หนี้สร้างบ้าน เออเขาอาจจะดูดีรวยอะไรก็ตามเนี่ย แต่คุณสามารถทำแบบนั้นได้ สมมุติถ้าคุณสามารถทำแบบนั้นได้ คือมีเงินรวยสร้างบ้านได้ แต่คุณอยู่ที่ไทยได้ มันจะเจ๋งกว่าไหม เจ๋งกว่า และถ้าคุณเลือกได้ ว่าคุณอาจสมมติได้รับเดือนละแสน สองแสน สามแสน ตอนอยู่อเมริกา ถ้าคุณเลือกได้ว่าอยู่ไทยแล้วก็ได้รับเงินแสน สองแสน สามแสน อยู่ไทย คุณจะเลือกอะไร ถ้าคำตอบคือที่ไทย <coughs> อยู่ไทยซะ เพราะมันทำได้เหมือนกัน แต่แค่คุณไม่เคยย้ายตัวเองไปทำ คุณแค่ทำแบบเดิม แต่ไอ้ทำแบบเดิมเนี่ยแล้วเปลี่ยนสถานที่เนี่ยค่าเงินก็ต่างกัน แต่ถ้าคุณเริ่มอยู่สถานที่เดิมและทำแบบใหม่ ผลมันถึงจะเปลี่ยนครับ เขาบอกว่า เขาตอบกลับกับผมว่านั่นแหละ ชีวิตเขาจริงๆเนี่ยเป้าหมายคืออยากพาครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศดูแลครอบครัวได้ ทุกคนก็อยากใช่ไหม คุณก็อยาก เป้าหมายของเขาคือ อยากมีเงิน support ทุกคนได้ อยากมีเวลา support ทุกคนได้ อ้าว แล้วไปอเมริกามีอะไรครับ เอามีเงินอยู่ เอาแล้วได้พาครอบครัวไปเที่ยวหรือไม่ ไม่ได้ อ้าวแล้วมีเวลาพาเขาไปเที่ยวไหม ไม่มี ไหนอะมันไม่ตรงกับเป้าหมายเลย มันไม่ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการเลย เท่ากับมันไร้ประโยชน์มากการที่คุณขยับแล้วไปที่อื่น แต่จงไปครับ ถ้าคุณคิดว่าไป เพื่อเปลี่ยนอะไรบางอย่าง แต่ถ้าคุณไปเพื่อเงินแต่ทำแบบเดิมนะ เช่นสมมุติการไปอเมริกาของเขาคือการไปทำร้านอาหาร อ่านไปเอ่อการไปทำ แมคโดนัลล์อ่าเป็นพนักงานแมคโดนัลล์ที่อเมริกา สมมุตินะ ไม่ต้องไปหรอก ประเทศไทยก็มีแมคโดนัลล์มาทำที่ไทยก็ได้ เพราะมันไม่ใช่เรื่องของเงินมันคือประสบการณ์ ความสามารถ คุณจะทำงานแมคโดนัลล์ถึง ห้าสิบ หกสิบ หรอ คุณแค่ต้องพัฒนาความสามารถครับ แต่ถ้าคุณบอกว่าไปเพื่อไปเจอไปลอง ไปพัฒนาความสามารถไปครับ ผมแนะนำ แต่สิ่งที่ผมแนะนำเขาอีกก็คือ ลองมองไปรอบๆสิ ลองมองไปรอบๆ ต่อให้คุณไปทำงานที่อเมริกา คุณลองดูสิว่าทุกเนี้ย ทุกวันนี้ประเทศไทยเนี่ย เขาพยายามลดคนแล้วใช้แอปพลิเคชัน ใช้อะไรในการสั่งแล้ว เวลาไปนั่งอยู่ร้านกาแฟบางทีเดี๋ยวนี้เนี่ย สั่งล่วงหน้าได้ เขาพยายามลดคน ลดพนักงาน นี่คือที่ไทย ถ้าคุณไปอเมริกามันก็จะคล้ายๆกัน คุณจะรู้สึกไม่มั่นคงไปตลอดชีวิต เพราะคุณต้องวิ่งหางานไปตลอดชีวิต ผมแค่ทำในสิ่งที่ผมทำได้ แต่ผมจะไม่กลับไปทำแบบเดิมอีกแล้ว วันที่ผมล้มลง ผมจะไม่กลับไปเพื่อไปของานแบบเดิมทำ วันที่ผมออกมาจากที่เดิม ผมจะไม่กลับไปทำแบบเดิม ผมจะไม่เอาสิ่งเดิม มาทำให้ชีวิตผมดีขึ้น ผมจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ ละทิ้งสิ่งเดิมซะ สัมมนานี้เป็นครั้งแรกของผม ปกติผมไม่เคยทำสัมมนาอย่างนี้ ผมเคยแต่สอนคอร์สหนักๆ แล้วก็สอนคอร์สที่ยาวๆ นะครับ สัมมนานี้จะเป็นสัมมนาครั้งที่หนึ่ง และแน่นอนมีครั้งที่สองแน่นอนนะครับ แต่ครั้งที่หนึ่งเนี่ยผมจะใส่ให้สุดเลยเพราะเป็นครั้งแรก เสียหน้าไม่ได้ <laughs> ครั้งแรกนะครับของผมนะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เฉพาะเดือนสิงหานี้เท่านั้นนะครับ สำหรับคนที่สมัครมานะครับ แล้ววันที่ ยี่สิบเก้า กันยาเจอกันในสัมมนาครับ ตอนนี้คนเริ่มทยอยสมัครกันเข้ามาแล้วนะครับ ส่วนใครที่ลงทะเบียนเรียนคอร์ส สิบห้า วัน ซีซั่นสามเอาไว้ คุณได้เรียนสัมมนานี้ฟรีนะครับ นะ เพราะว่าคนที่เรียนซีซั่นสามเนี่ยอยู่กับผมมานานมากแล้วนะ ผมไม่ทิ้งนะครับ ไม่ทิ้งนะ โอเค ใครเรียนซีซั่นสามเข้ากลุ่มซีซั่นสามก็จะได้เข้ากลุ่ม เอ่อ สัมมนาออนไลน์นะ เกี่ยวกับการออกแบบจิตวิญญาณลิขิตชีวิตคุณนะครับ ถึงเวลาที่เราจะต้องออกแบบระดับจิตวิญญาณครับ ออกแบบชีวิตตัวเองครับ เลิกเชื่อสักทีครับ ว่าต้องปลดหนี้ สี่สิบแปด เดือน สี่สิบแปด ปีน่ะ เลิกเชื่อสักทีครับ ว่าจะซื้อบ้านต้องกู้หนี้ยืมสินน่ะ นะ เลิกเชื่อสักทีครับ ว่าเอ่อสามีที่ดีคือสามีใหม่น่ะ เลิกเชื่อสักทีครับ ว่าคุณเปลี่ยนอะไรไม่ได้ คุณเปลี่ยนได้หมดครับ มันเริ่มต้นจากการสร้างตัวเอง นะ อ่าอันนี้ฝากไว้ฝากไว้ถ้าใครสนใจนะครับ inbox นะครับมาที่ทาง Facebook หรือทาง ไลน์ นะ หรือทาง TikTok ก็ได้นะครับ เพราะสัมมนานี้เป็นครั้งแรกนะ เสียหน้าไม่ได้นะ <laughs> ครั้งแรกนี่จะเสียหน้าไม่ได้ต้องใส่สุดนะ